สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ กันด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้คือคล้ายฝนจะตกนะครับ FC <coughs> คล้ายมืดฝนจะตกกันนะครับผม สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับผม ตอนนี้โจ้สายลุยก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม มาหาหน่อไม้ <coughs> มาหาหน่อไม้กันนะครับผม หากลับไปให้ยายนะครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ นะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับผม ยายอยากก็เลยมาหาให้นะครับ FC สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปหากออยู่ไร่เราต่อนะครับ FC ไป Let's go. สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ซอนโจ้สายลุยนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ หาหน่อไม้ครับผม หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ ได้ไว้ละกำหนึ่ง พออยู่พอได้กินค่ะ FC กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ขอให้ฝนตกเนาะ FC เนาะ เราจะได้ไปก้านเนาะวันนี้นะเนาะ ขอให้ฝนตก ขอให้ฝนตกแรงๆ นะ FC เนาะ ได้ไปก้านกบก้านเขียดเนาะ เราไปหาแหนหน่อไม้กันต่อ FC สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ใครมาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศกันไปนะครับผม สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ นะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ นี่เราจะไปดูแหนงหน่อไม้กันนะคะ FC นี่เราก็มาถึงที่สวนกันแล้วนะคะ FC ไปกันนะครับผม ดูแหนงหน่อไม้ดูอะไรกันนะครับผม วันนี้เราจะได้พอแกงแลงกันไหมครับ FC อยู่กับช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดใครกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คือเรามาหาหน่อไม้กันนะครับ FC ได้อีกแล้วอีกหนึ่งรวดนะครับ FC หาแหนงหน่อไม้กันนะครับ FC หมดแล้วนะคะ FC แต่แล้วนะคะ อีกหนึ่งดวงนะคะ FC จะปรุงเยอะไหมคะ FC ได้แค่นี้นะคะ FC นี่นะครับผม ได้แค่นี้นะคะ FC ไป ขึ้นเทียนเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ